สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้มาอยู่กับผม JourneyX1 วันนี้คือวันรับรถงงรับรถอะไร รอดูรอดู เดี๋ยวผมไปเรียนเสร็จปุ๊บผมจะไปรับรถช่วงประมาณบ่าย 2นัดไว้แล้ว <sighs> อยากรู้หรือเปล่ารุ่นอะไรรุ่นอะไรอะรอดูเลยทุกคน <laughs> บอกเลยรถในฝันรถในฝัน ถ้าติดตามผมจริงรู้แนวรุ่นอะไรอะ รอดูกันครับทุกคน
โอเคสวัสดีทุกคน ก็เดี๋ยวผมไปเรียนกันนะอย่างที่บอกเลย <laughs> อ๋อตอนนี้ก็ผมลองใช้นี้ไว้การปรับ ใช้ไมค์สาย2ตัว ไมค์หนึ่งอ่ะจะอยู่ตรงปากถูกไหมแล้วก็อีกไมค์หนึ่งอ่ะผมจะเอาไว้ตรงนี่กระเป๋ากางเกงฝั่งขวา เพื่อ ที่จะได้ยินเสียงท่อแน่นๆแบบเขาเรียกว่าแบบเร้าๆหน่อย แต่ว่า เสียงคันนี้อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่รอฟังรถที่ผมจะไปรับดีกว่าวันนี้ว่าจะเป็นคันไหนโหยรถใหม่เว้ยรถใหม่ <laughs> ทุกคนรอฟังเสียงท่อเลยอันนี้เรามันแค่หนึ่งสูบถูกไหมล่ะมันก็เสียงแบบ ไม่ค่อยหวานหวานมากว่าผมตื่นเต้นว่ะตอนแม่งได้ขับรถใหม่ จะเป็นไงวะเนี่ย ไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึง วันที่ผมได้สานฝันตัวเองแล้ว ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย อยากรีบเรียนให้มันเสร็จแต่ มันบิดไม่ได้ไปแล้ววันนี้มีสอบ ทุกคนคิดว่าไงครับกับการที่เนี่ยเอา ไมค์ตัวหนึ่งมาไว้เพื่อได้ยินเสียงท่อชัดขึ้นผมไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงเว้ยเดี๋ยวต้องรอดูในคลิปจริงๆก่อนว่ามันจะเป็นยังไง แต่อาจจะดีก็ได้นะอาจจะหวานเจี๊ยบก็ได้เฮ้ย09ใครอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเรียนกันเดี๋ยวกลับมาอีกที ไปเอารถกัน ฮึบ <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปรับรถแล้วเว้ยแล้วเหมือนกับว่าตอนนี้เริ่มจะมีฝนปล่อยๆแล้วแต่ว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก กลัวไม้ป่ะเพราะว่าใช้ไม้ไร้สายใช่ใช้ไม้ไร้สายถูกต้อง แต่ว่ามันมีไม้หนึ่งที่ผมไว้อยู่ตรงกระเป๋าไง
นี่ทุกคนรถใหม่ผมมารับแล้ว ก็ จากนี้เรียกผมว่า เค้ก ZX6 โอ้โห ทุกคนครับตอนนี้เรียกผมว่าเค้ก ZX6 จริงๆนะผม นี่ไงมารับรถใหม่ละ
โอ้ โอ้ยเราได้ฝันเว้ยหวานเจี๊ยบ รอบลำต่ำเราจะไม่เตะ quickshift เพื่อประหยัด ลดให้เครื่องทนนัน เสียงเราจังหวะเสียงโคตรเราอะทุกคน โอ เค โอ้เสียง quickshift แสดงหกมันหวานแจ๋วจริงๆว้าว ผมไม่รู้นะทุกคนที่เสียงท่อเป็นไงบ้างอะแต่ผมว่าน่าจะเล้าจัดอะโอ้แม่กำไมไว้พอฟังเสียงท่อเน้นๆนะทุกคน ว้าว งามจัดอะ ว้าวโอ้2 ขีด น้ำมันมี2 ขีดหวานเจี๊ยบ โอ้ โอ้ยฝันแล้วเป็นจริงครับทุกคนเรามีแสดงของกันแล้วนะครับทุกคน <laughs> ว้าว โอเคทุกคนมาแล้วเมื่อกี้เติมลมยางมา คือเมื่อกี้ยางมันน้อยอ่ะแบบโอ้น้อยจริงๆอ่ะแข็งมากเมื่อกี้ ย้ายรถยากจัดเลยหันนู่นนั่นเลี้ยว ตอนนี้ก็ได้รถไปแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป หลังมอกันเลยไปดูดิว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่า เค้กได้รับรถใหม่มา <laughs> เฮ้ยเอาจริงทุกคนได้รู้แล้วแหละ ว่ามันไม่ใช่รถผม เป็นคอนเทนต์อยู่แล้วว่าเมื่อกี้ตอนผมยืนดูรถตอนที่รับรถอ่ะจนก็น่าจะเห็นอยู่ว่า มัน มีชื่อช่องช่องหนึ่งอยู่ อยากรู้ก็ไปดูซะไม่ spoil ไม่ spoil นี่ไอ้เหี้ยโคตรหิวแสงอ่ะ <laughs> ก็ คือมันรถได้ฝันผมไงเราพี่ชายแสนดีแกก็สนองความต้องการให้น้องชาย วงการมอเตอร์ไซค์มันแคบทุกคน ทุกคนรู้จักกันหมดแหละแบบ ทุกคนก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง แต่ฟังเสียงเราๆดิทุกคน ผมจะลากรอบให้นะ โอ้โห โอ้โห ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่เลยแม่งเสียงสี่สูบเล้าๆแล้วแบบชัดๆอย่างเงี้ย ผมเองก็ชอบ <laughs> เอ้เราได้ฝันด้วยได้ขับอ่ะ แต่ว่าไอ้กระเป๋า ที่ใส่ไมค์ผมเอากระเป๋าแบบที่มันมีซิปไงเพราะว่าถ้าไม่มีซิปผมกลัวไมค์มันปลิว แพงเลย แม่งหายมาร้องไห้อะซื้อแยกก็โอ้ ไม่แน่ใจว่ากี่พันพันสองพันมั้งผมไม่ชัวร์ แต่แพงแพง ทุกคนผมพูดตามตรงนะ เสียงมันแบบ ดังลั่นแต่แป๊ดแป๊ดแสบหูมากชอบอ่ะเร้าใจสุดๆเลยอ่ะ โอ้ถ้าผมมีZX6นะมันคงเป็นอะไรที่ดีมาก <laughs> เออ นี่ไงผมเอาก็เปิดคลิปมาอย่าดราม่าด้วยผมบอกว่าวันนี้ผมจะรับรถใหม่รับรถก็คือการมารับรถไงไม่ได้บอกว่าซื้อรถอะไรอ้าวเป็นไงล่ะเฮียโคตรกุนตีนเลย <laughs> รับรถแล้วก็มารับรถจริงๆเอาไปขับจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อรถไงใช่ โอ้แต่เริ่มร้อนผมไม่น่าใส่ข้อสูงมานะผมใส่ข้อสั้นมาวันนี้ คือข้อสูงผมมันโดนฝนแล้วมันอับผมยังไม่ได้ซักไง มันเหม็นอะ ผมรู้นะเว้ยทุกคนว่าคลิปเนี้ยทุกคนอาจจะอยากฟังเสียงใช่ปะล่ะเสียงท่อเล้าๆ อ่ะ ได้ เดี๋ยวผมจัดให้งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะให้ทุกคนฟังเสียง ASMR ท่อแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลองหาจังหวะที่แบบทางมันขับได้เรื่อยๆก่อนโอเคนะทุกคน ผมจะได้แบบ shut the fuck <laughs> เลยทุกคนได้ฟัง แบบเต็มที่เลยโอเค let's go ฟังทุกคนฟัง โอเคถึงมอแล้วทุกคน มาลองดูกันว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่าเป็นผม โอเคแต่ว่าในมออาจจะไม่ได้มีเสียงทงเสียงท่อแล้วเด้อเพราะว่าอ่ะ แค่เกียร์หาย อาจจะไม่ได้มีเสียงท่อนะเพราะว่า มันเดี๋ยวโดน โอเคมาดูกันซิทุกคนว่าจะมีใครรู้สังเกตอะไรหรือเปล่า <laughs> แต่ผมว่าอาจจะรู้ก็แหละเอาจริง รอดูกันแต่ว่าบรรยากาศไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะ ไม่น่าเหมือนพี่โอมเลย ดูซิเขาจอดกันตรงไหนกัน จอดกันตรงไหนว่า อยู่ไหนกันว่า เอ้ย พี่อย่าบอกนะไม่อยู่กัน อ้าวชิบหายเลยอย่างงี้ อ้าวกำ ไอ้เฮียไม่อยู่กันชิบหายละ อ้าวชิบหายแล้วไง ทุกคนเดี๋ยวตัดภาพเอาใหม่ทุกคน แผนผมพัง คือตอนมามันไม่มีใครใช่ไหม แล้ว
ใช่ยางพี่ติดต่อซื้อ high speed เป็นไงบ้างครับ
ผมไม่ได้ขับ โชว์เลย คือไม่ได้ มันไม่มีใครแบบคือแบบว่ารถใครแบบไม่มีใครสังเกตทุกคนรู้หมดแล้ว เศร้า แผนพังแผนพังพี่ กะจะแกล้งทุกคนซะหน่อยโอ้ งอมว่ะ คือวางแผนมาอย่างดิบดี พังหมด อีแขนว่าคือวันนี้
ครับผม
ผมกะจะมาหลอกทุกคนว่าเอารถใหม่มา
อืม
ทำไมผมมาถึงไม่มีใครเลย
คือเรื่องมันเกิดอย่างนี้คือพวกเนี้ยเขาไปทำธุระกัน ตอนแรกก็อยู่แหละแล้วแบบว่ามันเหมือนว่ามันมีเรื่องฉุกเฉินแล้วเขาก็ต้องไป สักที่หนึ่งที่แถวคลองหลวงอะแหละเออ แล้วก็ลืมบอกเค้กว่าเออเขาไปเที่ยวกันนะเอ้ยไม่ใช่ไปเที่ยวเขาไปแถวคลองหลวงกันนะอะไรอย่างงี้ อืม นั่นแหละครับ
เฮีย
จากเซอร์ไพรส์กลายเป็นอะไร
กูเนี่ยโดนสะพายไง ไอ้แม่เย็ดแม่งตอนแรกคิดว่าดีๆเลยเว้ยว่าแบบน่ะมาถึงปั๊บใช่ไหมแบบทุกคนคงแบบเชื่อใครวะตอนแรกกูกะจะชูนิ้วกลางใส่ด้วย
ด้วย
ขับผ่านแล้วกูชูนิ้วกลางใส่อะแต่แบบ
โห
ให้แบบเขามาตามตัวเว้ยแบบมึงใครวะมาชูนิ้วกลางอะไรอย่างงี้ใส่แต่ว่าแบบพอมาถึงจริงปั๊บ หงอย
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลย
ไงล่ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะไอ้เหี้ย
คือแบบ โคตรเซอร์ไพรส์เลย
มึงอะเซอร์ไพรส์ไอ้เหี้ย
ไอ้มันโคตรเศร้าเลยเว้ย ทุกคนแม่งแบบมันผิดแผนไปหมดทุกอย่างแล้วแบบผมนัดกับแม่งตั้งแต่เมื่อคืนน่ะเนี่ยไอ้เจ้าตัวน่ะแบบว่าวันพรุ่งนี้จะแบบว่ามาแกล้งทุกคนเว้ยว่าแบบน่ะคือผม
ซื้อ เบิก ZX6 มาใหม่เออ
เบิกซะทั้งหกคือเมื่อคืนน่ะผมเกริ่นไปกับทุกคนในดิสเว้ยบอกว่ามีการคุยเล่นกันในดิสผมก็เกริ่นไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ไปรับรถใหม่นะก็หมายถึงวันนี้ไปรับรถใหม่นะไม่มีใครเชื่อสักคน
เออ
ไอ้เหี้ยกูกะมา
ใช่ ใช่
จริงปะ
จริง
จริง กูกลับมาปุ๊บ ไอ้แม่เย็ดไม่มีใครสักคนเลย
อืมนั่นแหละครับก็มันคืออุบิเหตุครับ
โมไม่เชื่อ
โคตรเศร้าเลย มีปืนปะ
ไม่มี
เหี้ยมากโอเคทุกคน เอาจริงนะเดี๋ยวผมรู้ว่าทุกคนอยากฟังเสียงท่อเราๆเว้ยเดี๋ยวรอตอนกลับเดี๋ยวให้ฟังเราๆASMR อีกรอบนึงเจอกันทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้แยกกันแล้ว ว้า ก็ จะต้องเอารถไปคืนเจ้าของรถละเสียดายจัง เราได้อยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียวเองวันที่เรามารับรถวันนี้ เดี๋ยวขากลับน่าจะ ให้ทุกคนฟัง ASMR รถ เนาะอาจจะ feel good feel good กัน โอเคทุกคนความมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โอเค ไปกันนะครับ เตะไม่ขึ้นว่ะเกียร์เมื่อกี้ ไงเสียง เล้าใจเล้าใจเราไม่ได้ขับเร็วหรอก โอเคทุกคนขออภัยด้วยเมื่อกี้ผมแม่งลืมปรับอันนี้ไว้ให้ไปเป็นกว้างสุดโอ้ มุมกล้องคงไม่งามเลยดิ ไม่เป็นไร ผมจัดการให้ละ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เจอกันเด้อทุกคน
เจอดีเจอนี่เจอนี่หากคุณชอบเจอนี่ให้กดติดตามเขาซะ